EP 2507 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณี เอกสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่สัญชาติไทยของ 01 ข้อหารือ ข้อ 1 รัฐบาลไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศ ได้มีหนังสือให้การ รับรองเอกสิทธิ์แก่ 01 ที่เกี่ยวข้อง กับ เจ้าหน้าที่ สำนักงานฝ่ายการ ฝึกอบรม ในหนังสือระบุว่า หัวหน้าของสำนักงานฝ่ายการ ฝึกอบรม รองหัวหน้า และเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์ดังกล่าว จะได้รับเอกสิทธิ์และความสะดวก เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญภายใต้ แผนการโคลัมเบีย ในประเทศไทย ซึ่งเอกสิทธิ์และความสะดวกของผู้เชี่ยวชาญภายใต้แผนการโคลัมเบีย ในประเทศไทย จะได้รับการยกเว้น วงเล็บกอไก่ การจดทะเบียนคนต่างด้าว วงเล็บขอไข่ ภาษีเงินได้ ของประเทศ ผู้รับสำหรับเงินเดือน เงินเพิ่ม และเงินได้ต่างๆที่ได้รับจากประเทศของตน ข้อ 2 การที่เอกสิทธิ์ลำดับต้น ที่ให้ผู้เชี่ยวชาญได้รับการยกเว้นจากการจดทะเบียนคนต่างด้าว ย่อมแสดงว่า ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับเอกสิทธิ์ซึ่งจะเป็น ผู้ได้รับเอกสิทธิ์ในลำดับต่อๆไป มิใช่ บุคคล สัญชาติไทย ข้อ 3 การรับรองเอกสิทธิ์ให้ ศูนย์นั้นตาม ข้อ 1 มิได้ระบุเป็นลายลักษณ์อักษร ในกรณีที่ หัวหน้าของสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรม รองเจ้าหน้าที่รองหัวหน้า และเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์ เป็น บุคคลสัญชาติไทย ผู้ซึ่ง ได้รับเงินเดือนเงินเพิ่ม และเงินได้ต่างๆที่ได้รับจากการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลไทยว่า จะได้รับเอกสิทธิ์ ในการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตามประมวลรัษฎากรหรือไม่ ข้อ 4 กรมในฐานะหน่วยงานรัฐบาลมีหน้าที่กำกับดูแล และพิจารณาจัดสรรงบประมาณประจำปี สนับสนุนการดำเนินงานของ สำนักงานฝ่ายฝึกอบรมของศูนย์ ข้อหารือดังนี้ ข้อ 4.1 กรณีที่หัวหน้าของสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรม รองหัวหน้า เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งบุคลากรทุกระดับของ สำนักงานฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์ เป็นบุคคลสัญชาติไทย จะได้รับเอกสิทธิ์ในการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่ ข้อ 4.2 หากได้รับเอกสิทธิ์ยกเว้น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบุคคลตาม ข้อ 4.1 ไม่ต้องยื่นแบบ ชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใช่หรือไม่ ข้อ 4.3 หากไม่ได้รับเอกสิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา บุคคลตาม ข้อ 4.1 มีหน้าที่ต้องยื่นแบบ และ ชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยตนเอง หรือไม่ และสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์มีหน้าที่ ต้องคำนวณหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายด้วยใช่หรือไม่ แนววินิจฉัย แม้ว่า หนังสือของกระทรวงการต่างประเทศกำหนดให้ หัวหน้าของสำนักงานฝ่ายฝึกอบรม รองหัวหน้า และเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงาน ฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์ จะได้รับเอกสิทธิ์และความสะดวก เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญ ภายใต้แผนการโคลัมเบียในประเทศไทย โดยไม่ได้กำหนดว่า ผู้เชี่ยวชาญเป็น บุคคลสัญชาติใดก็ตามแต่เนื่องจากตามหนังสือของ สถานเอกอัครราชทูตระบุชัดเจนว่า รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย มีความเข้าใจว่า ผู้เชี่ยวชาญที่ สหราชอาณาจักรแห่ง บริติชใหญ่ และไอร์แลนด์เหนือ จัดให้แก่ประเทศไทยตามโครงการร่วมมือทางวิชาการแห่งแผนการโคลัมเบีย และในทำนองเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญที่ประเทศไทยจัดให้แก่ สหราชอาณาจักร ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ตามทางการของเขาโดย มูลฐาน ของการ ถ้อยทีถ้อยปฏิบัติ จะได้รับการยกเว้นตาม วงเล็บกอไก่ การจดทะเบียนคนต่างด้าว วงเล็บขอไข่ ภาษีเงินได้ของประเทศผู้รับสำหรับเงินเดือนเงินเพิ่ม และเงินได้ต่างๆที่ได้รับจากประเทศของตนดังนั้น การยกเว้นภาษีเงินได้ ดังกล่าว จึงเป็นการให้เอกสิทธิ์แก่ บุคคล ของรัฐ คู่สัญญา ซึ่งมิใช่บุคคลสัญชาติไทย และได้ปฏิบัติงานในประเทศไทย ดังนั้น กรณีบุคคลสัญชาติไทยซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าของสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรม รองหัวหน้า เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่รวมทั้ง บุคลากรทุกระดับของสำนักงานฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์ในประเทศไทย จึงไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ ที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ ซึ่งเป็น เงินค่าจ้างเงินเพิ่ม และเงินได้ต่างๆที่ได้รับจากประเทศของตนตามหนังสือแลกเปลี่ยนดังกล่าวทั้งนี้ ตามมาตรา 3 แห่ง พระราชกฤษฎีกา ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรวงเล็บฉบับที่ 9 พ.ศ. 2499 และ สำหรับและสำนักงาน ฝ่ายการฝึกอบรมของศูนย์ มีหน้าที่ต้องคำนวณหักภาษีเงินได้หน้าที่จ่าย ตามมาตรา 50 แห่งประมวลรัษฎากร กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัษฎากร มาตรา 50 ให้บุคคล ห้างหุ้นส่วนบริษัทสมาคมหรือคณะบุคคล ผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 หักภาษีเงินได้ไว้ทุกคราว ที่จ่ายเงินได้พึงประเมิน ตามวิธีดังต่อไปนี้ อนุ 1 ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 1 และอนุ 2 ให้คูณเงินได้พึงประเมินที่จ่ายด้วยจำนวนคราว ที่จะต้องจ่าย เพื่อให้ได้จำนวนเงินเสมือนหนึ่งว่าได้จ่ายทั้งปีแล้วคำนวณภาษีตามเกณฑ์ในมาตรา 48 เป็นเงินภาษีทั้งสิ้นเท่าใด ให้หารด้วยจำนวนคราว ที่จะต้องจ่าย ได้ผลลัพธ์เป็นเงินเท่าใดให้หักเป็นเงินภาษี ไว้เท่านั้น ถ้าการหารด้วยจำนวนคราวที่จะต้องจ่ายตามความในวรรคก่อนไม่ลงตัว เหลือเศษเท่าใด ให้เพิ่มเงินเท่าจำนวนที่เหลือเศษนั้นรวมเข้ากับเงินภาษี ที่ต้องหักไว้ ครั้งสุดท้ายในปีนั้น เพื่อให้ยอดเงินภาษีที่หักรวมทั้งปีเท่ากับจำนวน ภาษี ที่จะต้องเสียทั้งปี ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 1 และอนุ 2 ซึ่งเป็นเงินที่นายจ้าง จ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงาน ซึ่งได้คำนวณจ่ายจากระยะเวลาที่ทำงานและได้จ่ายตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนด ให้คำนวณภาษีตามเกณฑ์ใน มาตรา 48 อนุ 5 เป็นเงินภาษีทั้งสิ้นเท่าใดให้หักเป็นภาษีไว้เท่านั้น ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 2 นอกจากที่ระบุไว้ในวรรค 3 ที่จ่ายให้แก่ผู้รับซึ่ง มิได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 15.0 ของเงินได้ อนุ 2 ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 3 และอนุ 4 ให้คำนวณหักตามอัตราภาษีเงินได้เว้นแต่ วงเล็บกอไก่ ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 3 และอนุ 4 นอกจากที่ระบุไว้ใน วงเล็บขอไข่วงเล็บขอควายวงเล็บงองูและวงเล็บจอจาน ที่จ่ายให้แก่ผู้รับซึ่งมิได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 15.0 ของเงินได้ วงเล็บขอไข่ ในกรณี เงินได้พึงประเมินที่ระบุไว้ที่ระบุในมาตรา 48 อนุ 3 วงเล็บกอไก่และขอควาย ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 15.0 ของเงินได้ วงเล็บขอควาย ในกรณี เงินได้พึงประเมินที่ระบุในมาตรา 48 อนุ 3 วงเล็บขอไข่ให้ถือว่า ผู้ออกตั๋วเงิน ผู้ออกตราสารแสดงสิทธิ์ในหนี้ หรือนิติบุคคลผู้โอนตั๋วเงินหรือตราสารดังกล่าว ให้แก่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ตามส่วนนี้ เป็นผู้จ่ายเงินได้พึงประเมิน และให้เรียกเก็บภาษีเงินได้ จากผู้มีเงินได้ในอัตราร้อยละ 15.0 ของเงินได้ และให้ถือว่าภาษีที่เรียกเก็บนั้นเป็นภาษีที่หักไว้ วงเล็บงองู ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 4 วงเล็บกอไก่ที่มิได้ระบุในวงเล็บขอไข่และขอควายแห่งมาตรานี้ ถ้าผู้จ่ายเงินได้ มิใช่เป็นนิติบุคคล และจ่ายให้แก่ผู้รับซึ่งเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยไม่ต้องหักภาษีตามมาตรานี้ วงเล็บจอจาน ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 4 วงเล็บขอไข่ ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 10.0 ของเงินได้ วงเล็บฉอชิง ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 4 วงเล็บสอโซ่และชอกระเชอ ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 15.0 ของเงินได้ อนุ 3 ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 5 และอนุ 6 ที่จ่ายให้แก่ผู้รับซึ่งมิได้ เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 15.0 ของเงินได้ อนุ 4 นอกจากกรณีตามอนุ 5 ในกรณีผู้จ่ายเงินตามมาตรานี้เป็นรัฐบาล องค์การของรัฐบาล เทศบาลสุขาภิบาลหรือ องค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ซึ่งจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 5 อนุ 6 อนุ 7 หรืออนุ 8 แต่ไม่รวมถึงการจ่าย ค่าซื้อพืชผลทางการเกษตรให้กับผู้รับรายหนึ่งๆมีจำนวนรวมทั้งสิ้นตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป แม้การจ่ายนั้น จะได้แบ่งจ่ายครั้งหนึ่งๆไม่ถึง 10,000 บาทก็ดี ให้คำนวณหักในอัตราร้อยละ 1 ของยอดเงินได้พึงประเมิน แต่เฉพาะเงินได้ในการประกวดหรือแข่งขันให้คำนวณหักตาม อัตราภาษีเงินได้ อนุ 5 ในกรณีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 อนุ 8 เฉพาะที่จ่ายให้แก่ ผู้รับ ซึ่งขายอสังหาริมทรัพย์ให้คำนวณหักดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ สำหรับอสังหาริมทรัพย์อันเป็นมรดกหรืออสังหาริมทรัพย์ ที่ได้รับจากการให้โดยเสน่หา ให้คำนวณภาษีตามเกณฑ์ในมาตรา 48 อนุ 4 วงเล็บกอไก่ เป็นเงินภาษีทั้งสิ้นเท่าใด ให้หักเป็นภาษีให้หักเป็นเงินภาษีไว้เท่านั้นวงเล็บขอไข่ สำหรับอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางอื่นนอกจากวงเล็บกอไก่ ให้หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา ตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา แล้วคำนวณภาษีตามเกณฑ์ในมาตรา 48 อนุ 4 วงเล็บขอไข่เป็นเงินภาษีทั้งสิ้นเท่าใด ให้หักเป็นเงินภาษีไว้เท่านั้น อนุ 6 ในกรณีการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในอสังหาริมทรัพย์โดยไม่มีค่าตอบแทนให้ถือว่า ผู้โอนเป็นผู้จ่ายเงินได้ โดยให้ผู้โอนหักภาษีตามเกณฑ์ในอนุ 5 เว้นแต่ กรณีการโอนให้แก่บุตรชอบด้วยกฎหมายซึ่งไม่รวมถึงบุตรบุญธรรม ให้ผู้โอนหักภาษีไว้ร้อยละ 5 ของเงินได้ เฉพาะในส่วนที่เกิน 20 ล้านบาท